ครับผมต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับ ปลาช่อนไม่เอาแล้วฮะ ปลาหมอขึ้นดีครับ โอนกันนะทันครับผม ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วหาปลาหมอแล้วครับตอนนี้ สงสัยต้องเอาคันเบ็ดไปเก็บฮะ ปลาครับ ปลาหมอน้ำใหม่ฮะ ไอ้สวยเลยครับผม สองตัวฮะ นะครับ ได้ปนครับได้ปน มาข้างทางเนี่ยครับ เอามาตีปลานะทัน เจอหมอใหญ่ครับ ใสสวยเลยฮะ มือเลย หมอใหญ่ครับ ไปต่อ
เรามาช้าเลย มาแต่เช้าแจ๋ว
มาแต่เช้าแจ๋วเลยครับ หมอใหญ่ฮะ ในแอ่งครับ เห็นยัง เอาหมอใหญ่ครับ
เตะขึ้นเลย โอ้โห
ดูไซส์ดีครับ หมอ ไซส์สวยเลยครับผม ตีปลาช่อนครับไม่ได้ปลาหมอ ไซส์สวยเลยครับผม เดี๋ยวครับ ตามกันต่อฮะ
ตัว
ประธานเจออีกตัวหนึ่งนะครับปลาหมอ
ขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว
เริ่มขึ้นแล้ว
เอาเปล่า
นี่
ขอบคุณครับ
มาอยู่มาให้ นี่ครับเจออีกตัวทันไป ครับทางกำลังเดินลงไปครับ จับอย่างเดียวครับปลาหมอครับ ได้มาอีกแต้มแล้วฮะ เข้าบ้านเขาดิ
นี่พี่ ยาวไป
อีกแต้มครับ หมอ ได้ที่สวยครับ นี่ครับผม หมอไซส์ที่สวยครับ เดี๋ยวสงสัยต้องเอาเบ็ดไปเก็บก่อนฮะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนแผนนะครับเป็นหาปลาหมอดีกว่า เจอปลาหมอใหญ่ฮะ นี่ครับผม ปลาเบลเลอร์เลยครับ
แล้วมันไม่จับเหรอพี่
โอ้ไซส์สวยเลยฮะตัวนี้
ไม่จับ
แล้วท่านถือหน่อย
พักไม้
ไซส์สวยเลยครับปลาหมอฮะ
ตามหลัง
นี่ครับผม หมอไซส์ที่สวยครับ โอ้โหเจออีกตัวแล้ว ตามกันต่อฮะวันนี้จะได้ เยอะแค่ไหน
ก็หมอทำอะไรอยู่
ตัวใหญ่เลือกย่าง
ทำไม มันวิ่งในร่อง
ลองน้ำ ลึกอยู่นะ
ไม่ตก วิ่งน้ำ แสดงว่าตกอยู่เลย
ตกอีกตกอีก หน้าฝนแล้วอ่ะ ฝนแรกด้วย
เออมันขี่ไปมันไม่เห็นนะ อะไรของมันวะ
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง สองสามตัวเลยตรงนั้น เจอป่ะใช่ป่ะ
ก็มีตัวเท่าตัวหน่อยเอง อะไรครับ เออ นี่ไง เออ
ผม กระดีก็ได้ครับผม กระดีไซส์ที่สวยเลยครับ
นอนอยู่
ดูน้าทันได้ครับ
นี่ครับไอ้ฝีมือที่หมาย
ปล่อยปล่อยปล่อยตัวเล็กเกิน ไปอย่างนี้ ใหญ่ครับ หมอใหญ่ครับหมอใหญ่
นี่ไง
ปานเลยครับ โอ้ยไซส์สวยเลยครับนี่อีกตัวนึงฮะ
โอ้พี่จับเถอะเจ็บแล้ว
เอาถุงมือมาด้วยฮะ สองตัวเลยครับผม
วิ่งมาเลย
เออ โดนรถเหยียบตายก็หลายตัว โน่นนะวิ่งเนี่ย นาทันเจอช่อนครับไม่ต้องตกเลย โอ้ย
มีอีกเนี่ย
ไซส์สวยฮะ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ครับ ไม่ต้องตกเลยอุ้ย ไซส์สวยฮะช่อนตัวนี้ครับ ไม่ต้องตกแล้ววันนี้ครับ ขี่รถหาอย่างเดียว โอเคครับตามมาต่อครับผม เดี๋ยวมาหมอใหญ่ครับ พี่นทันนะ ใส่สวย
ต้นตัวนะ สายยิ่งขึ้น
ปูเลยครับ ปูนาใส่สวยๆนะฮะ ไม่ ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
ไม่ทำกินเป็นเหรอ
เออ เฮ้ย ไอ้ตันนี่ดีบ ปูนาโลแพงนะครับ โอเคตามมาต่อครับ จับแบบนี้ครับอุ้ย จับแบบนี้เลยครับ นี่ครับปลาหมอฮะ ใสงามๆครับหลังฝนตกครับ หมอไซส์งามๆครับผม3ตัวเลยครับ มานี่ ใต้เบาะคือที่ใส่ปลาเลยครับ ครับ หมอปลาหมอ ปลาหมอจ้าปลาหมอ ครับ ต้องใส่ถุงมือแล้วฮะ ปลาหมอปลาหมอ มาทันไปจับตรงนี้อีกตัวครับ ขึ้นมาอาบแดดอยู่ป่าหญ้าครับผม นี่ครับ ได้ตัวนั่นแหละครับสวย เนี่ยลอยขึ้นทั้งนั้นเลยเนี่ยท่าน ลอยขึ้นบานเลย ลอยแถกขึ้นมาเนี่ย หมอไซส์ที่สวยครับ ช่อนครับช่อน ช่อนครับ จับออกมาข้างนอกก่อนนี่
บอลเลย
จับมาไปจับมา
บอลเลย นี่นะครับ
ครับผม ช่อนไซป๊อกฮะ เดี๋ยวไซป๊อกนี่เอาไปปล่อยตรงหน้าบ้านนะฮะ ช่อน จับปลาสองมือ
มีที่ เข้าได้ปะ
เข้าไม่ได้ ประกอบการวันนี้ครับ นี่ฮะ ไม่ต้องตกแล้วครับวันนี้ครับ ไซส์ใหญ่ๆงั้นเลยครับ ปลาสลิด ปลาช่อน สลิดไซส์สวยๆงั้นเลยครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ